สวัสดีค่ะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัน <laughs> วันสุดท้ายแล้ววันอาทิตย์นะคะ ที่ทำคลิปนะ เพราะว่า วันอื่นๆทำไปหมดแล้วนะคะ อ่ะมาดูกัน ชาววันอาทิตย์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในเดือนมกราคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะนกเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าเป็นการเปิดแบบโดยกว้างโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะ เราดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ นกเปิดไพ่แบบสัตว์ตะวันตกค่ะ แล้วก็พลังงานการอ่านไพ่นะคะ ในคลิปนี้อาจจะเลทไปได้ หนึ่งถึงสาม เดือนด้วยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในเดือนมกราเลยก็ได้นะคะ ในบางท่านนะ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะก็นกดูว่าจากหน้าไพ่เนี่ยพลังงานน่าจะเหมาะกับ ชาววันอาทิตย์ที่กำลังแบบ ความสัมพันธ์ ก็โอเคนะอืมดูจากหน้าไพ่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะ นะอาจจะเหมาะกับความสัมพันธ์ที่ดีๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ชาววันอาทิตย์นะคะ คุณน่าจะได้สานความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ อ่านะอาจจะเป็นคนทางไกลเป็นคนในเครื่องแบบนะคะซึ่งเขาอ่ะอาจจะพยายามเข้าหาคุณนะคะ พยายามเข้าหาคุณแต่คุณยังรู้สึกถึง ความกังวลใจนะคะ หรือว่า คุณยังมีกำแพงอยู่ก็ได้นะคะชาววันอาทิตย์นะ อืม เพราะอะไร คือตัวคุณเองอะนะคะที่ผ่านมานะคะอดีตที่ผ่านมาประสบการณ์อะไรก็ตามนะคะทำให้คุณรู้สึกรักตัวเองนะคะเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะ นกมองว่าที่คุณยังกังวลหรือรู้สึกสับสนกับคนที่เข้ามาหาคุณในตอนนี้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะต่างกันด้วยวัยนะคะ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือว่าอาจจะเป็น รัก ระยะไกลนะคะอยู่ห่างไกลกันอะไรประมาณนี้นะคะบางท่านบางคนยังไม่ได้เจอกันเลยนะอ่า บางคนก็เจอกันแล้วอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารพูดคุยกันผ่านแชทผ่าน แอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยกังวลว่าเออความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะคะคุณมีความกังวลใจเพราะว่าอย่างที่บอกบางคนยังไม่ได้เจอกันแค่คุยกันผ่านแชทผ่าน แอปพลิเคชันเนี่ยแหละนะคือคุณก็ถูกใจเขานะคะแล้วเขาอ่ะก็ชอบคุณมากๆคุณคนนี้อาจจะเป็นคนหน้าตาดีนะคะแต่งตัวดีบุคลิกดีมีเสน่ห์มากๆเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะตัวเขาและก็ตัวคุณนะจริงๆคุณก็ยังอยากให้โอกาสความสัมพันธ์นี้แหละนะคะ คุณก็รู้สึกว่า เขามีอะไรที่คุณก็ถูกใจเขานะอ่าเขามีเสน่ห์ดึงดูดใจคุณนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานนะคะ ความสัมพันธ์ของ ชาววันอาทิตย์นะ อืม คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ทีนี้เรามาดูว่า ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้าง ควีนดาบ เจ็ดถ้วยนะคะ คือคุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ แล้วก็ มีคนเข้าหาเยอะนะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไปตกอยู่ในสถานะการเป็นช้อยเป็นตัวเลือกนะคะ เขาไม่ชัดเจนกับคุณ คุณอยากได้ความชัดเจน เขาก็ไม่ชัดเจนกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อดีตที่ผ่านมานะ อ่า ทีนี้ตัวคุณเองอาจจะตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะคะ กลับมารักตัวเองนะ แล้วก็มาเจอความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ หรือ หรืออาจจะเป็นคนคนนี้แหละนะคะ ที่คบที่คุยกันผ่านมาก่อนหน้านี้เขาไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ นะเขาทำให้คุณสับสนนะคะ หรือเขาอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวพฤษภนะคะ ชาวราศีตุลก็ได้นะ อืม ขอดูนะ อืม เก้าเหรียญหกดาบเนี่ย ถ้าถ้ากับคนคนนี้นกมองว่า อาจจะมีการแบบ move on นะคะ แล้วก็ แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ก็ได้กับคนคนนี้นะ อืม แล้วทีเนี้ยการกลับมาของเขานะคะ เขาอาจจะพยายามกับคุณมากขึ้น ก่อนหน้านี้เขาอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยสนค่อยแคร์คุณ หรือว่าไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ คุณก็เลยกลับมารักตัวเองนะคะ เป็น The Empress กับเก้าเหรียญนะคะ นะ เอ่อ กลับมารักตัวเองนะคะ ไม่ได้สนใจเขาแล้ว คุณโฟกัสอยู่กับตัวเอง สนใจตัวเองนะคะ ให้คุณค่ากับตัวเอง คุณอยู่ได้ค่ะ ถ้า ถ้าแบบว่า โอเค ฉันมีความรักแล้วมันไม่ดีกว่าเดิม หรือว่ามันไม่ได้เติมเต็มนะคะ ฉันอยู่คนเดียวก็ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ ชาววันอาทิตย์จะแบบ คุณก็แบบว่ามีดีในตัวอยู่แล้วนะคะ คุณมีความเย่อหยิ่งของคุณอยู่แล้ว เพราะคุณก็มีทั้งความ สวยความหล่อในตัวเองนะคะ มีทุกอย่างที่เพียบพร้อมอยู่แล้วนะคะ คือคุณน่ะเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ก็คือ อาจจะเป็นเขาเนี่ยแหละนะคะ ที่ผ่านมาที่ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณ ไม่ค่อยใส่ใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ แล้วตอนนี้เขาก็หันกลับมา พยายามกับคุณมากขึ้นในวันที่คุณไม่สนใจเขาอะไรประมาณนี้นะคะ อือฮึ มา มาดูกันว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เดี๋ยวขอดูคุณก่อนดีกว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขา ชาววันอาทิตย์นะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะสิบดาบคุณเจ็บกับเขามาค่ะ คุณเจ็บกับเขามามากๆนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นนักรักสูงนะคะคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่ คารมดี นะคะอ่อนโยนนะคะ อาจจะมีช้อยมีตัวเลือกเยอะนะคะเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดนะคะคุณรู้สึกยังไงกับเขานะเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณก็ได้นะคะ คือสามดาบอะนกมองว่าคุณเจ็บกับเขาเพราะว่าเขาไม่ชัดเจนกับคุณหรือว่าเขาไปทำอะไรลับหลังคุณด้วยนะคะ อืม คุณเสียใจผิดหวังค่ะคุณเหนื่อยคุณท้อคุณบางทีคุณก็ไม่อยากจะไปต่อกับเขาแล้วนะ อ่านะเขาอาจจะทิ้งให้คุณรอคอยเขานะคะทำให้คุณรู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวอ้างว้างนะคะ เออ แต่คุณก็ยังรักเขานะ ทีนี้เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะมาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับชาววันอาทิตย์นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ยเขาเขาหวงแหนคุณนะคะหวงแหนความสัมพันธ์นี้คุณยังเป็น The Sun เป็นควีนเหรียญเป็นคนสำคัญเป็น ที่หนึ่งในใจเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารู้สึกว่าคุณน่ะดีที่สุดนะคะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เนี่ยขึ้นไพ่สามเหรียญนะคะนี่ก็สามเหรียญนี่ก็สามเหรียญ เขาอยากสานความสัมพันธ์ต่ออยากปรับความเข้าใจกับคุณเขาอาจจะรู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดตอนนี้นะคะสำหรับเขา ขึ้นหนึ่งเหรียญอยากขอโอกาส อยากจะมีโอกาสที่จะทำให้มันดีกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะที่นกเห็นนะเออ ทีนี้มาดูกันว่าการ take action ของเขาเขาจะทำอย่างไรนะคะ เนี่ยเขาจะกลับมาคืนดีกับคุณจริงๆนะเจ็ดไม้นี่ก็เจ็ดไม้เขาจะพยายาม ต่อให้คุณปิดกั้นเขาแล้วก็ตามปิดกั้นทางความรู้สึกก็ได้ทาง เครื่องมือสื่อสารก็ได้แต่เขาจะกลับเข้ามาพยายามกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางท่านบางคนเจอกับรักต่างวัยนะคะ เนี่ยแหละเขาจะกลับเข้ามาค่ะเขาจะใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะเขาจะกลับมาคืนดีกับคุณทำดีกับคุณมากขึ้นค่ะ เขาจะพยายามค่ะคนคนนี้นะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนบอกไปแล้วเนาะ อือฮึ เขายังรักรู้สึกดีๆกับคุณนะคะนกมองว่าเขาไม่ปล่อยคุณไปแน่นอนคนคนนี้นะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร นะแนวโน้ม แนวโน้มจะเป็นยังไงคะ เดี๋ยวก่อนนะ ไพ่ชอบติดออกมาสองใบ โอ้สี่ไม้ แนวโน้มความสัมพันธ์ แปดดาบ โอ้ห้าดาบ แปดดาบ ห้าดาบ เจ็ดดาบ แนวโน้มความสัมพันธ์ โอ้หกเหรียญ นกว่าคนคนนี้ เออ เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อาจจะ มาให้ความหวังเรานะคะ แต่นกดูจากหน้าไพ่อะคือเขาอาจจะทำดีกับคุณก็จริง เดี๋ยวเขาก็อาจจะกลับไปทำตัวเหมือนเดิมนะ ดูจากหน้าไพ่ขึ้นทั้งแปดดาบห้าดาบนะคะ คุณ เจ็ดดาบเขาก็อาจจะไปทำอะไรลับหลังคุณอีกนะคะ มีความลับกับคุณอีก หรือไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์อีกนะคะ ต่อให้คุณให้โอกาสเขาก็ตามนะคะ หกเหรียญนะคะ เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกดีกับเราแค่คนเดียวนะ คือเขาอาจจะดีในช่วงแรกที่อยากจะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อืม อันนี้ก็เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ก็อยู่ที่ ตัวของเราเองนะคะ ชาววันอาทิตย์นะว่าคุณจะยังไงนะคะ อ่า บางท่านบางคนคุยกับราศีเมษนะคะ หรือว่าเป็นนักการเมืองก็ได้ หรือเป็น เอ่อ เจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ หรือไม่งั้นก็คือถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนนะคะ เขาก็ดึงเรากลับไปในความสัมพันธ์แบบนั้นอีก เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ดึงเรากลับเข้าไปนะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากเสียเราไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้นะคะ เรามาดูคนโสดกันต่อนะคะ เดี๋ยวนกขอเก็บก่อน เรามาดูคนโสดกันต่อว่าคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง คนวันอาทิตย์นะคะ อ่า คนโสดที่นกเห็นนะคะ คนโสด คนโสด ตัวคุณนะคะอาจจะ ตัวคุณเป็นสามเหรียญ นกมองว่าคุณมีการพูดคุย พูดคุยกับ กับใครสักคนหนึ่งแล้ว อาจจะมีคนคุยนะคะ อืม คุยกันผ่านแชทผ่านอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็แบบว่า แต่คุณก็แบบว่ายังไม่ได้เปิดใจขนาดนั้นนะคะ มีการพูดคุยกับคนใหม่ๆเหมือนกันนะ คุณค่อนข้างรักตัวเองค่ะ คน คนโสดนะ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ตัวคุณเองอ่ะ รู้สึกว่า คุณอาจจะยังกังวลในเรื่องของการเปิดใจอยู่ นะ อ่า คุณอาจจะกังวล คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะคบจริงจังกับใครก็ได้นะคะ คุณเพิ่งจะ move on ก็ได้ เดินออกจากความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ตอนนี้คือตัวคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของงานนะ หรือตัวคุณเองก็ยังยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆที่คุณ ที่คุณยังไม่ปล่อย นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่คุณยังยึดติดอยู่ทางความรู้สึกนะ คุณกำลังอยู่ในช่วงของการแบบ move on นะคะ คุณจะ move on ได้ แต่ตอนนี้คนที่คุณคุยคุณก็คุยนะ แต่ก็ยัง ยังไม่ได้พัฒนาอะไรกันมากนะคะ คนโสดนะ เอ่อ ตัวคุณเองก็จะมีคนมาชอบนะคะ คนเข้ามานะคะ ผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ ที่นกเห็นนะ แล้วก็มีคนมาถูกใจคุณ คุณก็ชอบเขาแหละ แต่ยัง ยังเป็นการพูดคุยกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้บอกว่าเออจะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรใดๆนะคะ แต่คุณก็ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะ ขอดูนะคะว่า ความรักของคนโสดเป็นยังไงอีกคะ อ่า The Tower คุณอาจจะเพิ่งจบมาจริงๆนะ เพิ่งจบความสัมพันธ์มาอย่างกระทันหันนะคะ ด้วยการตัดสินใจที่เด็ดขาดของคุณ คุณอาจจะคิดดีแล้วนะคะ ตัดสินใจดีแล้วนะ แต่คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ ชาวธาตุลมนะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงอีกคะต่อจากนี้ หกเหรียญนะคะ สิบดาบ อ๋อ คุณยังรู้สึกดีนะคะ รู้สึกดีกับคนเก่าๆอยู่เลย แล้วก็คุณก็เจ็บนะคะ คุณก็เจ็บ แต่คุณก็เหมือนกับว่า อืม คุณจะระมัดระวังตัวเองมากขึ้นกับความเจ็บปวดที่คุณเคยเจอนะคะ ใครที่เข้ามาหาคุณนะคะ ความสัมพันธ์ใหม่ๆอย่างเงี้ย คุณก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการเรียนรู้นะคะ คุณจะ ดูเขานะคะ หมายถึงว่าเรียนรู้เขาจนคุณได้รู้ ตัวตนของเขา นิสัยใจคอของเขาอย่างแท้จริงนะคะ คุณจะใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้ความสัมพันธ์ใหม่ๆมากขึ้นนะคะ คุณจะไม่รีบนะ เก้าไม้ คุณจะมีกำแพงที่สูงขึ้นนะคะ คุณจะ คุณจะค่อยๆเรียนรู้จริงๆนะ เออ ที่นกเห็นนะคะ เพราะว่าประสบการณ์นะคะ ความเจ็บปวดทำให้คุณแบบไม่ได้อยากที่จะรีบในความสัมพันธ์อีกต่อไปนะคะ ค่อนข้างคัด ค่อนข้างใช้เวลาในการเรียนรู้นะคะ ให้เวลาพิสูจน์รักแท้อะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ อืม ก็ถือว่าดีนะคะ มาดูว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ หรือว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณดีกว่ามาไพ่อยากจะบอกอะไรคนโสดบ้างคะ Nine of Swords Strength หนึ่งถ้วย จะมีคนเข้ามานะคะ คนใหม่ๆนะ พลังงานเก่าก็เหมือนเหมือนมีนะคะ <laughs> อาจจะมีคนกลับเข้ามาวนๆเวียนๆมามาเช็คความรู้สึกคุณนะคะ คนที่คุณมีการแบบ จบหรือเลิกเลิกกันไปแล้วอะเหมือนเขาอาจจะแบบว่า เช็คคุณว่าคุณยังรู้สึกดีกับเขาอยู่ไหมอะไรประมาณนี้ด้วยนะ แต่ถ้าเป็นพลังงานของคนใหม่ๆเนี่ยนกมองว่า คุณจะเจอคนที่แบบว่ามีความแตกต่างกันนะคะ อาจจะต่างกันด้วยวัยภาษานะคะ เชื้อชาติอย่างเงี้ยค่ะ แต่เคมีตรงกันมากๆนะคะ เขาจะจริงใจจริงจังกับคุณนะคะหนึ่งถ้วยค่ะ คือเขาจริงใจนะ เป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์ใจที่เข้าหาคุณ เขาจะรุกคุณหนักน่าดูนะคะสำหรับ คนโสดนะคะ ก็มีคนใหม่เข้ามานกว่า อืมเขาดูจริงจังกับคุณมากๆนะคะอืมก็โอเคนะคะ <laughs> มีคนใหม่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ ยังไงก็ดีใจด้วยนะคะ ลองลองดูนะว่าจะ work ไหมนะ แต่เขาจริงใจนะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ ชาววันอาทิตย์นะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนนะเจอกับความรักที่ดีแล้วก็สมหวังนะคะ แล้วก็คู่ควรกับเราด้วยเนาะขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็ แอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ไอ ดี ที่นกให้ไว้ใต้คลิปนี้นะ ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ